นึกว่าพระเอกจะมาช่วยไม่ทันซะละ สกปรกไปหมดเลยเนี่ย นี่ เปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้วอ่ะก็มากวาดหน้าทีวีให้ฉันด้วยนะ
ค่ะ
โอ้ย นางเอกกับพระเอกคู่นี้น่ารักจังเลยอ่ะชอบอ่ะเป็นแฟนคลับเลยอ่ะ
แม่ครับ
ทำไมกลับมาเวลานี้แล้วลูก
อ๋อ พอดีผมมาคุยธุระแถวนี้ครับแม่ เลยซื้อผลไม้มาให้เยลลี่ แล้วเยลลี่อยู่ไหนอะครับ
อืม
เยลลี่ เยลลี่ ทำไมคุณมาปีนบันไดแบบนี้เนี่ย ถ้าตกลงมาจะทำยังไง
เออ ก็แม่ของคุณ
แหมกัน หนูเยลลี่เขาท้องอ่ะก็ต้องออกกำลังบ้างสิลูกลูกในท้องอ่ะจะได้แข็งแรง
แต่มาปีนบันไดแบบนี้มันอันตรายนะครับแม่ แล้วทำไมแม่ยังปล่อยให้เยลลี่ทำงานบ้านอยู่ล่ะครับ
เออ เยลลี่เขาอยากทำเองนี่จ๊ะแม่ห้ามแล้วก็ไม่ฟัง ใช่ไหมจ๊ะหนูเยลลี่
ค่ะ
แต่ช่วงเนี้ยคุณใกล้จะคลอดแล้วนะ คุณต้องอย่าทำงานหนักสิ คุณอยู่เฉยๆได้ยิ่งดีเลย ผมเป็นห่วงคุณกับลูกนะรู้ไหม ส่วนงานบ้านอ่ะ เดี๋ยวให้แม่ช่วยทำก็ได้
ใช่จ้า ไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวแม่ช่วยทำเอง
คุณ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัด1 อาทิตย์นะ
อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ ระหว่างที่ผมไม่อยู่อ่ะ คุณก็อยู่กับแม่ไปก่อนนะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย อย่าทำงานหนัก รู้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวก็เจอกันแล้วนะครับ คนเก่งของป๊าป๊า งั้นผมไปทำงานก่อนนะ คุณ ผมซื้อผลไม้มาฝาก อย่าลืมกินนะ
เอามานี่ ใครอนุญาตให้แกกิน
แต่ผลไม้นี่ กันซื้อมาให้หนูนะคะ อีกอย่าง วันนี้ทั้งวัน หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ
แกไม่มีสิทธิ์กินอะไรทั้งนั้นถ้างานยังไม่เสร็จอ่ะแกห้ามกิน กลับไปทำงานของแกให้เสร็จเลยนะ เสร็จแล้วก็ไปซักผ้าล้างห้องน้ำกวาดบ้านถูบ้านล้างจานต่อด้วย
แม่คะ เดี๋ยวหนูไปทำให้นะคะ แต่ตอนนี้ หนูขอกินผลไม้นี่ก่อนได้ไหมคะ หนูหิวมากเลยอะค่ะ
อย่ามาทำเป็นสำออย รีบไปทำงานของแกเลยนะ รีบไปเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆไปเลยให้ไว มาทำหน้าทำตาใส่ฉันอีกไปเลย หืมผลไม้นี่ก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะ สมน้ำหน้า โอ๊ย ถูให้มันดีๆหน่อยสิ รีบซักให้มันไวๆแล้วนี่เป็นอะไร อย่ามาสำออยนะ รีบซักให้เสร็จก่อนที่ลูกชายฉันจะกลับมา แล้วอย่าคิดไปฟ้องลูกชายของฉันนะเดี๋ยวแกจะโดน นี่เยลลี่ แกอยู่ที่ไหนเนี่ย แกทำงานบ้านเสร็จหรือยัง กัน ลูกกลับมาอีกแล้วเหรอ ลูกลืมของอะไรไปหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ผมลืมของ เยลลี่เป็นไงบ้าง
กัน ที่ลูกบอกว่าลืมของอ่ะลูกลืมอะไรเหรอ
ก็ลืมเมียไงครับ
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
ก็หมายความว่า ผมจะมารับเมียผมไปด้วย ผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าอย่าปล่อยให้เมียอยู่คนเดียวอะ เพราะมันไม่ปลอดภัย
จะไม่ปลอดภัยได้ยังไงล่ะจ๊ะ เยลลี่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวสักหน่อยเขาก็อยู่กับแม่นี่ไง
ก็เพราะอยู่กับแม่นี่แหละครับเลยไม่ปลอดภัยอ่ะ ทำไมแม่ต้องทำกับเยลลี่เขาแบบนี้ด้วยอ่ะ เยลลี่เขาตั้งท้องหลานให้แม่อยู่นะครับ
นี่แกไปฟ้องลูกฉันเหรอ
เยลลี่เขาไม่ได้ฟ้องอะไรทั้งนั้นแหละแม่ นี่แม่ไม่ต้องสารเยลลี่เขาบ้างเลยเหรอ ตอนเขาอยู่บ้านตัวเองอ่ะเขาเป็นที่รักของพ่อแม่เขามาก พอเขาแต่งงานมาอยู่กับผมอะ ทำไมเขาต้องเป็นคนที่โดนเกลียดด้วยล่ะครับ เขาทำอะไรผิดเหรอแม่
แกจะไปรู้เรื่องอะไร ที่ฉันทำทั้งหมดเนี้ยฉันทำเพื่อช่วยแกเลยนะ แกจะได้มีความน่านับถือ ผู้หญิงอ่ะแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านผู้ชายอ่ะจะให้นั่งเฉยๆแบบนี้เหรอ แบบนี้เดี๋ยวชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็เอาไปนินทาได้
พอเถอะแม่ ถ้าแม่ไม่เข้าใจผมแบบเนี้ย เราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วไปเถอะเยลลี่
เออจะไปไหนก็ไปเลยนะไม่เคยเห็นหัวกันอยู่แล้วนี่
คุณคะ ที่แม่คุณพูด ก็ถูกนะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่มีใครนับถือคุณเอานะคะ
ถ้าแค่ปกป้องเมียตัวเองอะ ผมยังทำไม่ได้ ผมจะให้คนอื่นนับถือผมไปทำไมล่ะ